ครับ
ไตล์ไหนน่าจะเป็นเป้าในการกลับมาเข้าซื้ออีกครั้งของ
ครับผม
Fund Flow ในรอบนี้ครับคุณลอง
ครับคือถ้าเอาท่าง่ายเลยก็เมื่อกี้ให้ดูแล้วครับ <chuckles> เอาท่าง่ายเลยก็คือเขาซื้ออะไรก็ซื้อตามเลยครับ
อื
เนี่ยครับ
ม
Big Cap นะครับ CPALL KBank BDMS True BBL ซึ่งแบงก์เนี่ยเหมือนจะไม่ดีไม่ดีมีการกระแทกแต่ Flow มันเข้ามาแล้วนะครับสำหรับรอบนี้
อืม ครับง่ายที่สุดตอนนี้ต่างชาติเริ่มกลับมาซื้อนะ Big Cap ตัวไหนนะแล้วก็ทำตัวเป็นเหาฉลามก็แล้วกันนะครับเกาะตามไปด้วยนะครับน่าจะเป็นท่าง่ายที่
มาแล้ว ใช่ๆๆครับ
เสี่ยงน้อยหน่อยนะครับ
ครับ
หรือว่าเป็นท่าเบื้องต้นเลยนะครับ คุณลองพูดถึงหุ้นกลุ่มแบงก์ก็ดีแล้ว
ใช่
คือแบงก์เนี่ยทิสโก้ออกมาแล้วเดี๋ยววันพฤหัสน่าจะเป็น
ครับ
BBL ส่วนวันศุกร์ก็น่าจะแทบจะที่เหลือทั้งหมดนะครับ
ครับ